เรามาสอดสายยะกันนะคะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุพึงหวังว่า เราพึงทำให้แจ้ง ขออนุญาตนะคะ อ่านซ้ำ คำใดที่เรากล่าวแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงเป็นผู้มีศีลอันบริบูรณ์ มีปาฏิโมกข์อันบริบูรณ์อยู่เถิด จงเป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในปาฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจรอยู่เถิด จงเป็นผู้มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมาทานศีลในสิกขาบททั้งหลายเถิด ดังนี้ คำนั้นอันเราอาศัยอำนาจประโยชน์นี้จึงได้กล่าวแล้ว ราคะโทสะโมหะ ในส่วนใดของกามภพที่สกทาคามีอันยังต้องทำลาย สกทาคามีคือผู้ยังต้องมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียว คือโลกส่วนใด สกทาคามียังต้องมาสู่กามภพ เพราะยังไม่พรากจากกาม แต่เป็นผู้เริ่มทำลายกาม บุคคลสามจำพวกที่ยังประกอบด้วยกามโยคะ และอาสวะโยคะ เป็นอาคามี บุคคลสี่จำพวกที่ยังละโอรัมภาคิสังโยชน์ไม่ได้ คือเริ่มทำลายกามแต่ยังทำลายไม่ได้หมด สกทาคามีเปรียบได้กับบุคคลตกน้ำที่เป็นพวกว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง เป็นผู้ทำลายโดยลักษณะ อุปมาอินทรีย์ห้าที่แก่กล้า กว่าโสดาบัน บทที่3หน้าที่7โสดาบันเปรียบได้บุคคลตกน้ำที่เป็น พวกลอยตัวและเห็นฝั่งแต่ยังไม่ได้ว่ายเข้าสู่ฝั่ง อินทรีย์ห้าของสกทาคามี แก่กล้ากว่าอินทรีย์ห้าของโสดาบัน ประเภทเอพีชี ซึ่ง มาสู่ภพมนุษย์ คราวเดียว กามที่ดีกว่าประณีตกว่ากามของมนุษย์คือ กามอันเป็นทิพย์ สกทาคามียังไม่ถึง การหมดกาม ภพที่สกทาคามีไปไม่ได้ ผู้สิ้น สังโยชน์สามพ้นแล้วจากนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย รูปภพ อรูปภพ ไปไม่ได้เพราะเป็นผู้ทำ พอประมาณในสมาธิ และยังไม่พรากจากกามยังต้องเป็นอนาคามี ตัวอย่างของภพที่สกทาคามีเกิด เทวดาชั้นดุสิต ในมิตสาลาสูตร เมื่อตัดภพที่สกทาคามี ไม่ได้ออก ไปไม่ได้ออก ด้วยเหตุของสังโยชน์ ที่ละได้กำลังของอินทรีย์ห้าที่แก่กว่าเอพีชี รวมถึงกำลังของอินทรีย์ห้าในส่วนของการเป็นผู้ ทำพอประมาณในสมาธิ จึงทำให้กรอบของความ น่าจะเป็นไปได้ของ กามมาสู่โลกนี้อีกคราวเดียว ที่สกทาคามีจะมาเกิดได้คือ กลุ่มของเทวดาในชั้นกามภพ ในกามภพที่สกทาคามีกำลังเริ่มละสังโยชน์ในส่วนนี้จะ จนกระทั่งราคะโทสะโมหะสิ้นไป ก็จบเล่มนะคะ นอกจากพระสูตรที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว พระศาสดายังได้ตรัสถึงข้อปฏิบัติเพื่อละสังโยชน์และธรรมที่เกี่ยวกับสกทาคามีไว้อีกมาก คณะงานธรรมะได้รวบรวมไว้เพื่อบางส่วนเพียงบางส่วนเท่านั้นผู้สนใจสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม เล่ม 1 ถึง 17 แอปพลิเคชัน ตรวจหาและเทียบเคียงพุทธวจนะจากพระโอษฐ์พระไตรปิฎกนะคะ อ่านทำคลิปหลายวันนะคะ เพิ่งหมดเล่มหนึ่ง ก็เพื่อคงไว้นะคำพระศาสดา เราก็ต้องเข้ามาศึกษา เพื่อจะได้หลุดพ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก หรือว่ากลับมาก็ไม่ได้ลำบาก ไม่ทุกข์ยากนะคะ อาจจะเป็นคราวหนึ่งหรือสองหรือสามคราวแล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละท่านนะคะว่าเราทำได้แค่ไหนนะคะ อย่างน้อยๆก็ไม่ลงอบายนะคะ แอดมินก็หวังว่าเช่นนั้นนะคะ หวังว่าจะหลุดพ้นในชาตินี้นะคะ ก็พยายามศึกษาอย่างเต็มที่ ขอลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปใหม่